คริสตัลคลินิกมหาสารคาม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การตอบรับเข้าร่วมกิจกรรมรักษาฟรี อย่างอบอุ่นตลอด 2 วันที่ผ่านมา กิจกรรมครั้งนี้ใช้ Pulse Dye Laser เลเซอร์ที่รักษารอยแดงจากสิว ปานแดง แผลเป็นนูน หรือคีลอยด์เส้นเลือดฝอยโดยเฉพาะ ดูแลโดยทีมแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาหาคุณหมอรักษาเรื่องรอยทำให้มีความมั่นใจขึ้นครับ
ไม่เจ็บมากเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
จริงๆ ครั้งนี้ก็มาครั้งแรก แต่พอเข้ามาแล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะ พนักงานบริการดีมาก รู้สึกว่าคลินิกสะอาดแล้วก็ใหญ่ดีมากค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้นะครับ ฝากขอบคุณคุณหมอมากเลยครับที่คัดเลือกผมมาทำวันนี้ครับ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับรอยสิวอย่างหนัก ขอขอบคุณทางคลินิกคริสตัลมากเลยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้มาเลเซอร์ฟรีนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ มาตรฐานระดับดีเยี่ยมที่สุดในภาคอีสานเลยนะคะ คุณหมอเก่งมากค่ะ
คริสตัลคลินิกยินดีเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลผิว และส่งต่อโอกาสดีๆ ให้กับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมดีๆ ครั้งต่อไปนะคะ